อยู่ดีมีแฮง ขึ้นบ้านใหม่ผู้ข้าสิมานิมนต์ปู่น่ะ ไปนั่งเฮียนนั่งซานหลังใหม่ให้แหน่เด้อ
ค่ะ
เลาก็เลยว่าปู่บ่มาดอก คันวุ่นวายปู่บ่มา แต่ว่านิสัยของปู่นี่เลาสิวุ่นวายเลาสิบ่อยู่ คันมีคนน้อยๆ มาล้อมแย้มๆ เลาสิอยู่ ถ้าวุ่นวายเลาสิบ่อยู่ เลาว่า ปู่มานี่ ปู่ปลีกวิเวกมานี่ ปู่หนีจากคนสี่สามหมื่นสี่หมื่นเทื่อละแสน ปู่เมื่อย
ค่ะ
ปู่บ่ไหว แล้วเลาก็อายุหลายแล้วเด้ อีก2-3 ปีเลาก็สิ101 แต่ว่าเลาลุกขึ้นหลังเลาคันบ่ค่อมเด้
ค่ะ
เลาย่าง ห่าลางเที่ยเลาย่างคือบ่เห็นนี่ ไว เลาเป็นพระที่สุขุมแล้วก็ถ่อมตัวมาก
ค่ะ
บัดนี้ คันเวลาคนถาม เอาปู่ก็ได้ยินเพิ่นซาเพิ่นลือ อันว่าปู่ขลังจั่งซั้นจั่งซี้ ปู่ก็สิบอกว่า ธรรมดานี่ล่ะ ปู่ก็ธรรมดาคือไทเจ้านี่ล่ะจั่งซี้นะ
อื ม สิบ่โอ้บ่อวด
เลาบ่ เลาสิบ่บอก อันนี้ก็บ่รู้ เที่ยวหนึ่งเที่ยวสองเที่ยวสามยังบ่รู้เลยว่าเพิ่นเป็นพระเกจิชื่อดังบ่รู้
ค่ะ
บัดนี้พอดีบัดสุดท้ายนี่ไปหาเลาบ่อยู่ ก็เลยว่าคันเลาอยู่เราต้องจอบเด้อเฒ่า บัดนี้พอดีไปเห็นเลาแล้วก็เลยว่า ปู่เจ้าคะผู้ข้าขอเบอร์โทรปู่แหน่เจ้าค่ะ หาโทรมาหาปู่หาสิได้นิมนต์ปู่ไปฉันเพลฉันจังหันอยู่เรือน ไปค้ำคูณให้ลูกให้เต้าแหน่
ค่ะ
เพราะว่าเห็นว่าไปหาเลาแล้วเห็นว่าหลายๆอย่างมันดีขึ้นเลย
อืม
ทันตาเห็นเลยเอ้าคือเป็นจั่งซี้อย่างน้อยๆก็ก่อนสิตายก็ให้ได้อัน หยังก็ปฏิบัติรับใช้ผู้เพิ่นมีศีลมีธรรมแหน่ประมาณนี้
ค่ะ
บัดนี้ พอดีจั่งซั้นล่ะบัดนี้เลาก็มาฉันข้าวให้อยู่ พอดีเลาเลยให้เบอร์โทรเลาเลยบอกพ่อบ้านว่า ปู่ทองคำสุวโจว่าซั่นอันนี้บ่เอะใจได้ไปจังหันหากันหลายเที่ยวแล้วเด้
ค่ะ
ก็เลยบ่บัดนี้ อันนี้ก็เสยมาแล้วก็เฮ็ดแลงเฮ็ดง่ายเฮาธรรมดา บัดนี้พ่อบ้านก็เลยมาค้นใน YouTube ปู่ทองคำมันก็เลยเด้งขึ้น โอ๊ยไปเว้ากับเลาแรกๆเว้าว่าปู่เจ้าขาจั่งซั้นเว้าแลมๆอยู่ว่าบ่ว่ามันนึกว่ามันเป็นปู่ธรรมดาโดยทั่วไปเฮานี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ปู่เจ้าขาอันนั้นอันนี้เด้เจ้าค่ะปู่อันผู้ข้าสิเฮ็ดจั่งใดหืออันจั่งซี้จั่งซี้นะเลาก็ว่าก็เฮ็ดจั่งซั้นซี้มาเฮ็ดคำเลามันก็ดีขึ้นอีหลีบัดนี้หลังจากนั้นมาสิก็สิเป็นตื่นเลาเด้บัดนี้เลาเลยโทรมาหาแม่ออคือบ่มาหาปู่แหน่บอกจารย์โทรมาหาปู่แหน่จั่งซี้นะ อันโอ๊ยเฒ่า เพิ่นเป็นพระเกจิปานนั้นข้อยก็อยากอายเฮาก็เซาไปเถาะห่างๆ
เราก็เลยเป็นเจียมตัวแน่
ก็ เป็นย้านเป็นตื่นเลยโอ๊ยๆ
เพราะว่าไปเห็นแล้ว
ไปเห็นแล้วนะ
ไปอ่านประวัติอ่านหยังเพิ่นแล้ว
อ่านประวัติอ่านหยังว้ายไปเว้านำเพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็นปู่ธรรมดา
ค่ะ
ปู่เจ้าค่ะจั่งซั้นจั่งซี้ก็เว้านะบัดเว้ารู้จักว่าปู่ทองคำแล้วเป็นย้านเป็นตื่นแหมแม่รัดแม่นี่โอ๊ย
จ้ะ
เฒ่าเราต้องอยู่เฉยๆแล้วจั่งซี้นะบัดนี้2-3มื้อมาคิดฮอดคิดฮอดเลาอันมีแนวอิหยังที่แบบว่าเลาคันมักอาหารลาวๆทอดปลาแดกแหน่แล้วก็ป่นปลาแหน่ไปจั่งซี้นะเลาบ่มักอาหารไทยแม่น
เฒ่าเนาะผมคนเป็นผู้เฒ่า
บัดนี้มีทอดปลาแดกก็จะเอาไปหาเลามื้อนั้นทอดปลาแดกเราคิดฮอดเลาปั๊บโลดบัดนี้ก็บ่ไปโอ๊ยอดเอาซะก่อน
ค่ะ
อันเราต้องอยู่แต่พอเราเพิ่นเป็นพระเกจิชื่อดังเราสิไป เว้าหยังนำเพิ่นบ่ได้เด้เฒ่าว่าซั่นแรกๆบ่รู้เด้เว้านำเลาแลมๆอยู่คือเว้านำพ่อนี่ล่ะ
ค่ะ จ้ะ
ปู่จังซั่นจังซี่เว้าแล้วก็ถวายอันนั้นอันนี้ออกพรรษาก็พากันเอาน้ำเฮลูบอยไปหาเลาอยู่หั่นโดนเติบก็บ่รู้จักว่าเลาชื่อดังเด้
อืม
บัดนี้พอเราให้เบอร์โทรมาแล้วว่าปู่ทองคำสุวโจว่าซั่นมาเมี่ยมขึ้นแล้วบัดนี้มัน YouTube พันเด้งขึ้นเลยเอ้า
ค่ะ
พ่อใหญ่นั่นยืนล้างถ้วยเฒ่าๆมาเบิ่งว่าซั่น มีบาดนี้ กล้าไปหาเราบ่เราเลยโทรมาก่อนสิเสียคัก เราเลยว่าทอดปลาแดกคือบ่เอาไม่ปูฉันว่าซั่น
โอ้
ว้ายซั่นดอก
มันก็รู้ติ
คือว่าซั่นเนาะบัดนี้อันตอนทอดปลาแดกอยู่หั่นน่ะเฮาทอดแล้วเรียบร้อยเฮาก็เจียวแม่นก็คิดอยู่ปู่เพิ่นมักจับทอดปลาแดก
ค่ะ แกคิด ค่ะ
นะ ก็เลยเจียวกระเทียมแล้วก็ทอดพริกแห้งใส่คิดพ้อแล้วก็แบ่งไว้อยู่แต่บ่ได้ไปดอก
ครับผมได้ยินครับ
ก็เลยเอาแบ่งให้พ่อบ้านกินเจ้าของก็จำเทิงคิดฮอดเลา ก็บ่ได้ไปเลาเลยโทรมาประมาณก่อนเพลแล้วว่าทอดปลาแดกแล้วคือบ่เอามาส่ง พ่อเนี่ยหาสนอกว้ายคือว่าจั่งซั้นพ่อใหญ่ถมไปแม่เจ้าก็บ่ไปนำเลาเด้อยู่บ่ได้ได้ใส่ตู้ถมไปไปฮอดเลาก็ว่าอันแม่ออกก็บ่มานำก็เลยว่า
อยู่บ่ได้เลย อื ม
แบบเป็น
เจ้าบ่ได้บอกแล้วบอกว่าสิทอดปลาแดก
บ่ได้บอก แบบว่าทอดปลาแดกแล้วบาดนี้ถามพ่อบ้านเบิ่ง
อืม อืม
ทอดปลาแดกแล้วโอ๊ยคิดฮอดปู่เนาะเฒ่าว่าซั่นแต่เฮาไปดูแล้วเพิ่นเป็นพระเกจิชื่อดังปานนั้นเฮาต้องเจียมตัวเฮาต้องอยู่ซื่อๆ
อืม
คันเลาสิอยากใช้หยังเฮาน่ะเลาสิโทรมาเองจั่งซี้ประมาณนี้
อืม
บัดเลาโทรมาว่าอาจารย์ถมอยู่ไสว่าซั่นอยู่นี่แหล้วเจ้าค่ะปู่ว่าซั่นทอดปลาแดกอันมื้อเช้าคือบ่มาให้ปู่
อืม
โอ๊ยตายๆๆๆแนวนี้แล้วอันคิดอีหยังคือตอนนั้นได้ไปก็ให้พ่อ้บ้านเจ้าของผัวเมียเนาะ
โอ ค่ะ
ตู้ถมข่อยว่าจังซั่นจังซี่นะว่าซั่นแล้วก็โทรมาอย่าให้แต่จานถมหลายจานถมลูกปู่เด้หั่น
คือจั่งเพิ่นรู้ทุกอย่าง
เออคือรู้ซุอย่างนี่บัดนี้อยู่นำกันคือกันเด้ต่อหน้าเลาคัน
อืม
สิบ่พอใจเพิ่นเขาบ่พอใจตู้ถมสิสิงแต่น้อยเบิ่งอย่าให้แต่จานถมหลายลูกปู่ซั่นโห ก็เลยบ่กล้าคิดหยังนั่นเราบอกเลขฮอด6ตัวบ่ได้คิดว่าเราบอกเลข
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่ 1หานำหาบ่ได้
โอ้
ถามพ่อบ้านเบิ่ง
ป๊า ด
ไปนำมาแล้วก็บอกจ้ออีกประมาณ 2หรือ 3 มื้อนี่ล่ะ
งวดมันออกตัวใดจำได้บ่
โอ้ยมันออกอันตัวใดคือเฒ่า
มันโดนอยู่ในสองพรรษานั่นล่ะ
โดนเติบ อยู่ในช่วงเข้าพรรษา
หกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยแต่ว่ามันหาเราไปหาลอตเตอรี่มันบ่มี
แม่น หามันบ่มี
อ๋อ
ออกอีหลีบ่บัดนี้
บัดนี้ ออกอีหลีตัวออกมาแล้วเหลียวขึ้นเทิงฟ้าบ่เห็นฟ้าเลยเป็นแลปื้อปื้อ
อ๋อ
ตานี่
<coughs>
แล้วเป็น
ปู่ปู่นี่บอกแม่ให้เลขหกตัวรางวัลที่หนึ่งเลยแต่แม่หาซื้อไม่ได้
อันเรา หาซื้อบ่ได้
หาลอตเตอรี่ไม่ได้
แล้ว
แม่นแต่เราบ่ได้ว่าเราบอ้กเลข
โอ
เบอร์โทรปู่มี6โตแล้วว่ามีตัว้นี้ตัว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 นี้จำได้บ่ว่าซั่น้
อืม โอ โอ
แล้วก็
เอ้าปู่
กระเทิงบ่สนใจนำหั่นล่ะ
เบอร์โทรเนี่ยมี7ตัวแต่ของปู่มี6 ตัวแล้วว่า
เดี๋ยวว่าบุญบ่ถึงก็บ่จัก
อืม
เบอร์โทรปู่มี6ตัวจำเอาแต่จดมาไว้เลขออกแล้วย่างไปทางใดมีความรู้สึกว่าเสียใจจากนั้นมาก็สิจับเอาคำเว้าเรา
อ๋อ
เราก็บ่ได้ว่าเราบอกเลขเบอร์โทรปู่นี่มี6ตัวความเป็นจริงเบอร์โทรปู่ก็มี7ตัว
แล้ว
จะเป็นเหมือน
นั่นล่ะ
แล้ว
อืม
ปริศนา
มาปิดนะแล้วงวดนี้แม่ได้มายังครับผม
โอ้ แม่น อันงวดนี้ก่อนสิไปอัน พิษณุโลกเลาก็บอกเลาก็เว้าความฝันสู่ฟังก็ตัวเก่าหั้นล่ะค่ะ เลาฝันว่ามีอั่นทหารน่ะเก้านายมาอารักขาเลา
อืมค่ะ
อืม
บัดนี้อั่น มื้อนั้นมีโอกาสได้นิมนต์เลาไปฉันเพลอยู่วัดสมสนาวารีแต่ว่าบ่แม่นอยู่ในวัดมันสิมีพระธาตุข้างล่างกับพระธาตุข้างบนเลาลงมาพระธาตุข้างล่างเพราะว่าคนจั่งบ่พลุ่นพล่านมันก็เป็นนั่นเป็นนาของพี่สาวพ่อบ้านน่ะนะ
ค่ะ
ธาตุน้อยเพิ่นเอิ้นธาตุน้อย
นายา พระธาตุน้อยแม่นั่นล่ะ
เออธาตุน้อยพอมันเที่ยงมาจาก
เลาก็เลยว่านั่นพระธาตุหม้องนี้เป็น
เที่ยงเข้ามา
สาขาเดียวกับจำปาสักเลาว่าเลาไปนั่งเบิ่งละแนวอื่นเพิ่นบ่มักเพิ่นสิมักแต่ขนม ข้าวเกรียบบ้านเราแหมข้าวเกรียบขางโพขึ้นแม่นนั่นล่ะ
อ๋อจ้ะจ้ะ
ภูมิหม้องหั้นแม่นบ่
แม่น ล่ะเลาเลยบอกว่าก่อนสิไปน่ะปู่น่ะเป็นคนซื้อให้อันอย่าไปว่าปู่ขาซื้อก็ได้บ่แม่บ่ปู่สิซื้อดอกเพราะว่าเลาว่าลูกเลาก็อยู่นั่นลูกเลาก็อยู่หม้องหั้นนั่นน่ะแล้วบัดนี้ ทหารมาอารักขาเลาเก้านายผู้ที่10น่ะอยู่เชียงยืน เขาฆ่าปู่ตายกระดูกปู่ก็อยู่เชียงยืนก็มีอยู่พระธาตุต่ำนี่ก็มี
ค่ะ
เลาว่าไปฮอดเลาก็ไปลูบไปคลำเลาก็ไปโลกหญ้า ปู่ก็ว่ามัน901นั่นล่ะว่าซั้น
อืม
901
แม่นเลาว่า
บอกเป็นโตเลยบ่แม่
<coughs> บอกเป็นโตเลยปู่ว่ามัน901นั่นล่ะเพราะว่า10คนท่าปู่อยู่สารคามเชียงยืนเก้าคนนี่ทหารอารักขาปู่อยู่พระธาตุต่ำว่าซั้นเลาว่าล่ะแต่ก่อนหน้านั้น ก่อนเลาสิมาเว้าว่า901นี่เลาก็ ร้องเพลงให้ฟัง ฉันข้าวแล้วปู่สิเป็นคนอารมณ์ดีมากเลยปู่สิเป็นปู่ที่อารมณ์ดีแล้วก็มีเมตตาหลาย
ค่ะ
คันอยู่นำบ้านถ้าเพิ่นมากราบเลาเลาเหลียวเบิ่งจั่งซี้ แม่ทองเนาะเลาก็คือแม่ทองนี่ลูกเลาก็ไปอยู่พัทยาเลาก็จะขาดเขิน ปู่เลยว่าแม่ออกเอาเงินพันนี้ให้ยายแหน่ เอ้าซั้นเจ้าแต่ว่ายายแปะบ่ได้เคยได้เงินนำเลาเดะแต่ว่าเลาให้แต่โชคแนวอื่นเพราะว่านี่ก็ว่านี่ขออั่นยายแปะกับพ่อบ้านนี่ขอ ปฏิฐานตัวนี่ว่า ขอพึ่งพาบารมีปู่พอเงินคำปู่บ่ต้องการอยากได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะแต่เวลาเลาสิฉันหยังเลาบ่เคยแพงสิเอาให้โลดใบพันปู่ผู้ข้ามีอยู่เอาไปโลดปู่หลายเงินปู่หลายเอาไปเลย
อื
คันไปซื้อ100 200ก็ฟ้าวมาทอนเลาจั่งซี้แหม
ม ค่ะ
<coughs> คันเลาอยากหยังลางเที่ยเราก็เดาใจบ่ออกก็บอกว่าอั่นปู่อยากฉันหยังจั่งซี้อั่น ปู่ก็บอกผู้ข้าเด้อผู้ข้าสิเฮ็ดให้เลาก็ว่าปู่เป็นพระปู่เว้าบ่ได้ดอกหยังปู่ก็ฉันได้เลาเป็นคนเรียบๆง่ายๆลางเที่ยก็อั่นตื่นตี
ค่ะ
3เดี๋ยวพากันกี่ก็กี่ไปให้เลาฉันเลาก็ฉันแล้วก็ หาแนวจังหันไปเลาสิบ่ค่อยฉันเลาว่าปู่ก็อิ่มข้อยกี่แล้วเลาสิเป็นคนเป็นปู่ที่ฉันนิดเดียวแม่น
อืมง่ายๆ อืม
บัดนี้พอดีฉันจังหันแล้วมื้อนั้น เลาก็เหลียวเบิ่งก็อันนี้ก็ฉันนะคะรับพรแล้วก็มาอยู่ทางนอกนะอยู่เรือนเจ้าของนั่นล่ะเฮียพารวยเลาเคยไปรับปู่มาอยู่หลังนั่นล่ะหลังทางในเรือนใหม่เลาก็บ่อยู่เถียงนาเลาก็บ่อยู่เลาสิไปอยู่เรือนทางในปู่ถือกับภูมินั่น
ค่ะ จ้ะ ค่ะ
เลาเลยร้องเพลงอัน14กุมภาวันวาเลนไทน์ให้ฟัง
อืม
14กุมภาวันวาเลนไทน์แล้วก็ติ้งน้อยๆติ้งน้อยๆผู้เฒ่าแหม
จ้ะ
<laughs> บาดนี้ได้ยินบ่ล่ะหูว่าซั่น
โอ
ก็เลย้โอ๊ยปู่ก็เลยว่าบอกยามใดบอกแต่ถูกเลขดังงวดก่อนก็บอกว่าวันครูวันครูเลขดังเพิ่นก็จ่ายเครื่องเดียวตัวจังซี้นะอันนี้เอาปู่บอกแต่เนิ่นๆก็ไปหารอซื้อเอาท่าแม่คือสิซัวแท้ว่าซั่น
ค่ะ
นี่
เห็นไหม
นี่แปลว่าบอก
เห็นไหมภาคใต้
ว่าคือสิซัวแท้ว่าซั่น
แปลว่าแบกคักบอกคักแล้ว
บัดนี้โอ๊ยวันวาเลนไทน์ดันอันอีกแล้วนะบอกแต่เนิ่นปานนี้สิไปสร้างหยังอยู่จังสิซื้อบ่ทันว่าซั่น
เพิ่นว่า
แม่นเลาก็หายแล้วเลาก็เซาเว้า
เอาโซ่ โซ่ให้แม่โซ่แน่
แล้วเพิ่นบอกอ
เอาไหม
อ้าว
ยู่คือว่าเหยียบเพิ่นเหยียบไว้ให้นำบ่ค่ะ
อันเลาก็บ่เชิงว่าเหยียบดอกแต่ว่ามันอยู่แล้วเลาว่าจั่งซั้น
อ๋อ เพิ่นว่า
แม่นมันอยู่แล้วเลาบอกว่า14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
ได้เลย
แต่ว่าตัวที่เลาบอกแท้ๆเลาว่าปู่มัก41เลาว่ามันอยู่แล้วเลาว่าแต่ส่ำนี้
อ๋อ แต่ว่าร้องเป็นเพลงมันก็มีแต่เพลง14กุมภาเนาะ
ร้องเป็นเพลง แม่นเลาว่าอัน ก็เลยว่าเอ้าเลาคือมาร้องถึงเดือนกุมภาได้อันอีกแล้วน้อก็เลยคิด <laughs> อันก็หยอดไว้แน่แล้วล่ะก็ฝันดีอยู่
อืมฝันดี
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจั่งใดจ้ะ
ฝันว่ามีแนวใดแนวหยังอยู่คันแต่เก่าก็คือสิบ่พลาดเนาะ
อ๋อ อืม
เอากับแม่ชุดตัวเลขให้หน่อยครับผม
ลงทุนไว้แล้ว
นี่นะครับ
เอา
ลงทุน
มา
เดินไป
ตรวจสะก่อนแน่แม่ป้าตรวจ
ฝัน
ถูกบ่
ลองดู
ตรวจดูครับถูกไหมครับ
ขยายให้แล้วดิ ขยายเต็ม
ขยายให้แล้ว ถูกบอก
แม่นค่ะ
อ๋อ
บัดนี้กับเลขต่อยอดเราเมื่อกี้นี่ก็1,910 บาทคือไปตรงกับของปู่
เออ
เออ
อืมแม่น
แม่นเดะเนาะเนาะแม่
แม่นอีหลี
เลขต่อยอดเนาะ
รัฐมณีเนาะ แม่น
มันก็ตรงอยู่นี่แหละ
แม่น
เนาะ
1910กับ 910
แม่นแม่น
บังเอิญ
1910เลาก็บอกว่าเลขสิบ่ออก901บ่
อย่างมาทางนี้น้ำแน่ถอยน้ำแน่ นิ่งๆพี่น้องแคปหน้าจอ
ของมานะ
นะครับ
หยอดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหยอดหยอดหยอด
หยอดเบิ้งหยอดเบิ้ง
เพื่อได้ร่วมสร้าง
หาได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง
ค่ะ
<coughs> นำปู่โนนสูงโฮงเนาะ
หมุนไม่เรื่อยแม่แป้
จ้ะ
ครับ
คุณแม่มักบ่มักบ่แม่
เห็นบ่พ่อ
นะซื้อมาแล้ว
ครับ ครับ 901
ซื้อแต่เมื่อเช้านี่ติเขาบ่อ่านบ่ล่ะแม่
14
ครับ
คือพอได้ฟังได้รุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่นหยอดหยอดหาได้เฮ็ดได้สร้างได้ทำบุญเนาะ <coughs> แม่น
ครับเอาก็แสดงว่า ปู่ทองคำแล้วก็มาให้
เห็นเบิดไปจ้า
เดี๋ยวมาทางนี้อีกหน่อยหนึ่งนะจ๊ะ
ครับแคปหน้าจอได้เด้อครับเด้อ
อ่าตรงกลางแป๊บหนึ่ง
ถ่ายคลิปแล้วถ่ายคลิปแล้วท้ายคลิป
โอเคเดี๋ยว
ด้วยผู้ติดตามผู้แม่ออกคำแม่แปร
จึกจึก
อ้าข่อยก็ดีแล้วข่อยได้ตรงๆเลยตอน
ไม่แล้วมานี่เจ้าได้มาจังไดนี่แม่
โอ้ยมื้อเช้านี่แล้ว
901
บ่
414บ่มีเหลือแต่41พะนะ
14
รัดมานี่จัดหนักแล้วหนึ่งใบ
จัดหนักแล้ว
สองต้นน่ะ
บ่สองบ่